ขับรถมาเชียงใหม่ครั้งแรกค่ะ ก็คือวันนี้นะคะเอ่อ ตื่นตั้งแต่ประมาณตีสองแล้วก็ออกเดินทางประมาณออกจากสุรินทร์ประมาณตีสี่ค่ะ วันนี้ขับรถมาเชียงใหม่ครั้งแรกเลย แบบ ตอนแรกก็ดีใจมากที่ได้มาเที่ยว แล้วก็แบบตื่นเต้น ก็อยากแบบ เขาเรียกว่าไง challenge ตัวเองดูว่าแบบขับรถถึงเชียงใหม่แบบยิงยาวแบบ จะรอดหรือเปล่านะคะ ถ้าไปถึงแล้วเดี๋ยวจะมาบอกอีกทีนึงนะ บ๊ายบาย
หลับไปสิบตื่นนะฮะ เหลืออีก สองชั่วโมง ห้าสิบสามนาที ห้าโมงเย็นพอดีนะฮะ ตอนนี้อยู่บนเขานะ แต่ปวดเยอะมากเลย ปวดฉี่มากจะตายอยู่แล้ว
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงเชียงใหม่แล้ว เย้ Mission Complete ค่ะ วันนี้เดินทางทั้งหมด สิบสี่ ชั่วโมงเต็มตั้งแต่ตีสี่ จนถึง หกโมงเย็นค่ะ โดยที่ เป็นคนขับรถนะคะ ยาวๆจากสุรินทร์ค่ะ สุดยอด